สวัสดีครับ มาพบกับช่องNa Ekk อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนสวิตช์ on off หรือว่าสวิตช์ power ปิดเปิดนะครับของ vivo Y91C นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามให้ผมนะครับ ช่วยกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ เราจะมาดูวิธีการสาธิตการเปลี่ยนกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็จะใช้เข็มจิ้มซิมนะครับ เพื่อเอาถาดซิมออกมาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปิดฝาหลังนะครับ อันนี้ฝาหลังก็ รุ่นนี้ก็เปิดไม่ยากนะครับ เพราะว่าฝาหลังเขาครอบมาเฉยนะครับ เราก็ใช้เล็บนะครับ แกะหรือว่าใช้พลาสติกแผ่นบางๆนะครับ แกะใต้ฝาหลังก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในกรณีในการเปิดนะครับ เราก็ใช้พลาสติกสอดแล้วก็ลูดได้เลยนะครับ อันนี้ฝาเขาจะไม่แน่นนะครับ รุ่นนี้จะไม่แน่น นี่นะครับ เราจะมาเปลี่ยนพวกสวิตช์ on off นะครับ volume ขึ้น volume ลงนะครับ คือตัวนี้นะครับผมสำหรับ Y91C นะครับ Y91C Y91 Y93 ตัวเดียวกันนะครับ เปลี่ยนกันได้นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ทำการ แกะฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายแพรหน้าจอนะครับผมจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ จะ สาย ฝาครอบตัวนี้จะยาวนะครับ เราก็ทำการไขน็อตให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้แหนบนะครับคีบ แผ่นครอบออกมานะครับผม แล้วก็ทำการ แกะ สายแพรแบตเตอรี่ก่อนนะครับลำดับแรกเพื่อกันไฟฟ้า เพื่อกันไฟลัดวงจรนะครับ แล้วก็ แกะสายแพรหน้าจอนะครับ แล้วก็แกะสายเสาสัญญาณนะครับผม พอเราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการ แกะฝาครอบเมนบอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับผม เราก็ทำการไขน็อต ได้เลยนะครับผม แล้วก็เอามาวางไว้ให้เป็นระเบียบนะครับ น็อตจะมีไม่เยอะนะครับ เราไขแล้วเราก็วางให้เป็นระเบียบ แล้วเราก็ใช้เล็บนะครับ แงะออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ฝาครอบเมนบอร์ดนะครับผม ต่อไปเราก็มาเช็คนะครับว่ามีน็อต ที่ล็อกเมนบอร์ดอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้จะมีอยู่1ตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม เราก็ทำการนำไขควงนะครับ ไขได้เลยนะครับ เราก็มาวางไว้นะครับ แล้วก็ จับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ใช้แหนบนะครับ ช่วยกันแกะนะครับ ค่อยๆแกะนะครับผม อันนี้จะเป็นเมนบอร์ดนะครับของโทรศัพท์ ไอสิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับคือตัวนี้นะครับ เราก็ใช้แหนบเลาะ ตัวด้านในก่อนนะครับ เขาจะมีกาวสองหน้าติดอยู่นะครับ ไม่ค่อยแน่นนะครับ เราก็ใช้ แหนบนะครับ ในทำการแกะได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆลอกนะครับผม ขั้นตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ถ้าเราไปลอก แรงนะครับเดี๋ยวมันจะไปโดนส่วนอื่นนะครับ เสียหาย แล้วเราก็ค่อยๆมาแกะตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันแน่นไปนะครับ เราก็ใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ช่วยได้นะครับ นี่เราก็ใช้มีดคัตเตอร์ค่อยๆแงะออกมานะครับผม ก็จะมีกาวสองหน้า นะครับ ติดเอาไว้ ขั้นตอนพวกนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ อันนี้นะครับ เราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะเอามือบังไว้นะครับ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราก็แกะลองมาประกอบเลยนะครับ อันด้านซ้ายจะเป็นอันใหม่นะครับ ด้านขวาจะเป็นอันเก่านะครับผม เวลาเราสั่งมาเราต้องสั่งให้ตรงรุ่นนะครับ ไม่งั้นมันจะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็ต้องใส่ ข้างไปก่อนนะครับผม เขาจะมีล็อกของเขานะครับ ก็จะพอดีล็อกนะครับ เราก็เล็งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้แหนบช่วยจัดระเบียบได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ยากเขาจะมีล็อกของเขา ถ้าเราวางตรงปุ๊บก็คือลงล็อกเลยนะครับ เราแค่ใช้แหนบกด พอด้านข้างเสร็จแล้วเราก็มา วางด้านในนะครับ ก็ใช้แหนบช่วยตามเคยนะครับ ก็จะมีล็อกอยู่ เสร็จแล้วเราก็ไล่กดสายให้เป็นระเบียบนะครับ เก็บสายให้เป็นระเบียบ อันนี้ก็เป็นอันว่า เสร็จแล้วนะครับ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อย เรามากดด้านนี้อีกนิดนึงนะครับผม ต่อไปเราก็ประกอบกลับนะครับ ก็นำเมนบอร์ดนะครับ มาใส่ให้ลงล็อกเหมือนเดิมนะครับ เขาก็จะมีล็อกไว้ให้นะครับ เราก็เอามาวางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ทำการ ไขน็อตนะครับ ล็อกเมนบอร์ดนะครับผม ตัวนี้จะมีน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ พอไขน็อตล็อกเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มาใส่ สาย สอดสัญญาณนะครับ ก็ใช้แหนบช่วยนะครับ แล้วก็กดลงไปเลย ถ้าไม่ใส่นี่เวลาเราใส่ซิมมันจะไม่ขึ้นสัญญาณนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องจะหาสัญญาณไม่เจอนะครับ เวลาใส่ซิม เราต้องใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มากดสายแพรก้นชาร์จสายแพรหน้าจอนะครับ ส่วนสายแพรแบตเตอรี่เราใส่ที่หลังได้นะครับ เพื่อกันไฟฟ้า มันลัดวงจรนะครับ เดี๋ยวจะทำให้เมนบอร์ดพังนะครับ ต่อไปเราก็นำฝาครอบเมนบอร์ดนะครับ มาครอบกลับ ก็จะมีล็อกอยู่นิดเดียวนะครับผม พอลงล็อกเสร็จแล้วเราก็นำไขควงนะครับ ไขน็อต ย้อนกลับนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ มา ใส่ สายแพรแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็นำ ฝาครอบ ตัวสายแพรต่างๆนะครับ ก็ใส่กลับไปนะครับ แล้วก็ ทำการไขน็อตกลับนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็ มาเช็คกันนะครับว่าเรียบร้อยหรือยังนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำฝาหลังมาครอบกลับนะครับ โดยใส่จากด้านบนนะครับ ให้ลงล็อกแล้วเราก็ทำการไล่กด ให้รอบๆตัวเครื่องนะครับ เครื่องตัวนี้หน้าจอเขามีอาการแตกด้วยนะครับ เราก็ต้องค่อยๆกด แล้วก็เล็งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ ถาดซิมกลับไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเทสเปิดเครื่องดูนะครับว่า สวิตช์ที่เราเปลี่ยนนะครับ มันใช้งานได้หรือไม่นะครับ แล้วก็กดค้าง อันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ จากที่สวิตช์ on off นะครับ มันเสียนะครับ มันเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ อันนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับ วิธีการสาธิตเปลี่ยนสวิตช์ on off สำหรับ vivo Y91C นะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ